วันนี้สอนใช้ AI วันละตอน จะพาทุกคนมารู้จัก Hera ตัวช่วยที่จะทำให้ Data Visualization ของนักการตลาดมีชีวิตขึ้นมาในไม่กี่นาที เพราะในยุคที่ Data Driven Marketing กำลังมาแรง ปัญหาของนักการตลาดคือมีข้อมูลที่ดี แต่คนไม่อ่าน เพราะเป็นข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบตารางหรือกราฟแท่งธรรมดา ซึ่งมักจะถูกเลื่อนผ่านไปก่อนที่คนจะอ่านตัวเลขด้วยซ้ำคำถามคือจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถเปลี่ยนกราฟแท่งธรรมดา ให้กลายเป็น motion graphic สวยๆ ซึ่ง Hera คือ AI Motion Designer ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้งาน Visual และ Motion ง่ายขึ้นมาก ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานการใช้โปรแกรมอย่าง Adobe After Effects เลย ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลองทำ Data Visualization ฉบับ Motion Graphic แบบง่ายๆสำหรับนักการตลาดกันครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ hera.video จากนั้นกดปุ่ม Start Creating แล้วเลือก Sign in with Google จากนั้นก็เริ่มพิมพ์ prompt อธิบายได้เลย จะพิมพ์เป็นข้อความอย่างเดียวก็ได้ หรือจะอัปโหลดรูปหรือวิดีโอเป็น reference เพิ่มก็ได้ ในหน้านี้เรายังเลือกความยาวคลิปได้ด้วย โดยสูงสุดประมาณ 60 วินาที จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม CSV แล้วอัปโหลดไฟล์ข้อมูลที่เราต้องการนำมาทำเป็นกราฟขยับ เมื่ออัปโหลดแล้วเราก็อธิบายต่อใน prompt ได้เลยว่าอยากให้กราฟขยับแบบไหน หลักคิดง่ายๆ คือบอก Hera ให้ชัดว่าเป็นกราฟอะไร เล่าเรื่องอะไร อยากได้สไตล์แบบไหน หลังจากกด generate รอสักครู่เราก็จะได้คลิป motion graphics ออกมา จุดที่ดีมากคือเราสามารถแก้ไขข้อความ สี หรือหัวข้อได้ทันที โดยไม่ต้องเขียน prompt ใหม่ ถ้ารู้สึกว่าคลิปช้าไปหรือเร็วไป ก็สามารถปรับความเร็วได้เลยแบบ real time ไม่ต้องรอ generate ใหม่ให้เสียเวลา เมื่อพอใจกับงานแล้วก็กด export เลือกได้หมดทั้ง resolution พื้นหลังใสหรือไม่ใส รูปแบบไฟล์และ frame rate เอาไปใช้ได้ทั้งโซเชียล Present หรือวิดีโอประกอบบทความ ถ้าใครคิด prompt ไม่ออกหรือไม่แน่ใจว่าควรเริ่มยังไง Hera มีเทมเพลตฟรีให้เลือก แค่คลิกปุ่มด้านซ้าย กดเลือกเทมเพลต เลือกโหมดอินโฟกราฟิก แล้วเลือกแบบที่ชอบ จากนั้นกด use this template แล้วพิมพ์ prompt ทับลงไป รอสักครู่ก็พร้อม Export ได้ทันที ตรงนี้เหมาะมากกับคนที่อยากได้งานเร็ว หรืออยากดูตัวอย่างแนวทางก่อน จะเห็นว่าการใช้ Hera ไม่ใช่แค่เรื่องของการลองของใหม่หรือความเท่ของ AI แต่มันคือการยกระดับ visual storytelling ของนักการตลาดจริง ๆ เพราะ Data หรือ Insight ที่มีค่า ถ้านำเสนอได้น่าสนใจ มันจะกลายเป็น Impact ที่ส่งผลต่อธุรกิจได้ทันที ลองเปลี่ยนจากกราฟนิ่ง ๆ มาเป็น motion graphic ดูสักโพสต์ แล้วลองสังเกตดูว่า engagement เปลี่ยนไปแค่ไหน เพื่อนๆ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง YouTube ของการตลาดวันละตอนไว้ด้วยนะครับ จะมี AI tools ใหม่ๆ ไว้มาแชร์กันอีกแน่นอนครับผม